รู้ 3 สิ่งนี้แต่งตัวดีตลอดไป ครูดรีมกว่า 20 ปีในวงการแฟชั่น ครูทำงานกับแบรนด์ดังระดับโลกที่นิวยอร์กมามากมาย หลายคนเลยค่ะที่มาปรึกษาครูไม่รู้ว่าตัวเองจะต้องแต่งตัวแบบไหนถึงจะดูดี เป็นเพราะว่าคุณยังไม่เข้าใจ 3 สิ่งนี้ค่ะ 1. Silhouette รูปทรงของเสื้อผ้าเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะทำให้คุณแต่งตัวดี เพราะแต่ละคนรูปร่างก็ไม่เหมือนกัน สมัยก่อนเราอาจจะเคยเป็นทรงสามเหลี่ยมคว่ำ แต่พออายุเยอะขึ้นกลับกลายเป็นทรงสี่เหลี่ยมตรงๆ จำเป็นมากๆนะคะ ที่คุณจะต้องรู้ว่าเสื้อผ้ารูปทรงไหนที่เข้าและเหมาะสมกับรูปร่างของคุณในปัจจุบันค่ะ 2. Color เคยสังเกตไหมว่าเสื้อผ้าสีเดียวกันแต่ทำไมคนนึงใส่แล้วสวย กับอีกคนนึงใส่แล้วทำไมดูหมองจัง นั่นเป็นเพราะว่าในแต่ละคนนั้นเรามีสีประจำตัวหรือที่เรียกว่า personal color ที่แตกต่างกัน ดังนั้นถ้าคุณรู้ว่าสีที่ใช่ที่เหมาะกับคุณคือสีอะไร คุณได้เปรียบในการแต่งตัวค่ะ 3. Accessories ก็คือ jewelry ที่เป็นเครื่องประดับ shoes รองเท้า bags กระเป๋า 3 สิ่งนี้เนี่ยครูจะเรียกว่ามันคือผงนัว ที่จะทำให้อาหารจานโปรดของคุณเนี่ยรสชาติมันกลมกล่อมมากขึ้น ครูแนะนำให้ทุกคนมี 3 สิ่งนี้ติดตู้เอาไว้นะคะ เพราะมันจะช่วยยกระดับ total look ของคุณเนี่ยให้มันดูดีดูเก๋มีสไตล์มากขึ้นค่ะ ถ้าคุณสนใจอยากจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับการแต่งตัวในทุกมิติ ครูมีคอร์สออนไลน์ที่จะเปิดสิ้นเดือนนี้ค่ะ จะเป็นคอร์สที่เปลี่ยนคุณให้กลายเป็นคนที่แต่งตัวดีในแบบที่ใช่ในสไตล์ของคุณค่ะ จากราคาปกติ 9,990 บาท 20 คนแรกเอาไปเลยค่ะ ในราคา 3,990 บาท เป็นราคาที่คุ้มที่สุดเลยค่ะ รีบลงทะเบียนนะคะ ก่อนที่ราคาจะขึ้น ขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการแต่งตัวในแบบของคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย